รถติดค่ะช่วงนี้ เพราะท่านได้ถึงบ่ายสองนี่อีก15 นาทีบ่าย2 โมงรถคือติดค่ะบุญ คนเลิกงานบางที่ทำครับ บางที่ทำงานเลิกงานไว กับ ถ้ากันไปซื้อของสงสัยตามห้างต่างๆกับร้าน ขายแอลกอฮอล์นี่คงจะเต็มไปด้วยผู้คนนะคะวันนี้เพราะว่า มื้ออื่นเขาพากันกินฉลองกัน แม่ปูไปย่างเบิ่ง ของเล็กๆน้อยๆสักคราวหนึ่งก่อน เผื่อได้อะไรให้เด็กๆชิ้นเล็กๆกันพ่อได้ดีใจ ก็จะไปร้านอุปกรณ์การกีฬา หรืออย่างที่มัน ซื้อให้เด็กได้ ทำกิจกรรมหรือออกกำลังดีกว่าค่ะเพราะว่า แม่ปูจะเป็นคนที่บ่ซื้อของเล่นให้ลูก
Ja, men det var de där som
เดี๋ยวเข้ามาเดินเล่นกันใหม่สิ
Ja, jag har fått det. Ja, jag jobbar. Du har ju varit tillsammans med.
วันนี้มากับเฮียปั๊บนะครับ เฮียปั๊บดูหน่อยสิ ทิตา ธนาคารคนก็เยอะ เห็นไหมคะ ธนาคารในห้างนะคะคนก็หลาย อันนี้เป็นอันห้างน้อยๆหรอกค่ะ ห้างน้อยๆที่มันจะมีเฉพาะเป็นบาง อย่างแค่นั้นพวกอุปกรณ์เครื่องมืออู้อยากได้จังเลยเตียงสวยมาก ดูสิคะ ว้าว ลดราคา 50% 50% กับท่านเลยมีปัญญาซื้อดอก <laughs> ค่ะนะคะ ร้านนี้ร้านนะ ลดเหลือเท่าไหร่ อุ้ยกางเกงของเด็ก เหลือ199ผู้มา เสื้อพี่พุ่มพี่เพชรคนละตัวพ่อละมั้ง จ้ะแม่ปูขอไปเบิ่งก่อน โอ้ อุปกรณ์พวกนี้คือสิบ่ได้ซื้อดอกค่ะ เพราะว่า ยังไม่มีหิมะให้เล่น <laughs> ยังไม่มีหิมะให้เล่น แม่ปูย่างเบิ่ง อันนี้จะเป็นเครื่องอันร้านขายอุปกรณ์การกีฬา รถทั้งนั้นเลย ว้าว หมวก ปูม่า ลดเหลือ 99น่าสนใจน่าสนใจ เดี๋ยวย่างเบิ่งให้ทั่วๆก่อน เดินดูให้ทั่วๆก่อนนะคะ